ศาลเมกาสั่งระงับภาษีทรัมป์ GameStop เข้าซื้อบิตคอยน์ 21Shares ยื่นอัปเดต Dogecoin ETF ปากีสถานประกาศ Bitcoin Reserve เซิร์ฟเซิร์ฟสวัสดีหมู่เฮาชาวคริปโตทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับรอบวันทันคริปโตคนดีคนเดิมอีกเช่นเคย กับวันพฤหัสที่ 29 พฤษภาคม เช้านี้บิตคอยน์ยังเหมือนเดิมนะครับไปขนาดนี้แล้วก็ยังไม่ไปอีกดื้อมาก และทรงกราฟก็ยัง sideway ออกข้างเหมือนเดิม แต่เหรียญน้องเล็ก Ethereum เช้านี้บวกสวนบิตคอยน์มาเหมือนจะเบรกแนวต้าน 2,700 แล้วด้วย ไม่รู้ว่าจะมีข่าวดีอะไรหรือเปล่านะครับ ต่อจากนี้ใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกแอดหน่อยนะครับ ส่วนเอาคอยวันนี้ก็บวกเป็นรายตัว ส่วนใหญ่ก็ปรับตัวลงตาม Bitcoin นั่นเอง Bitcoin ETF 4 อัปเดตล่าสุด Fidelity กับ ARK Invest ขายไป 48.3 ล้านดอลลาร์ และก็เป็นการขาย 2 วันติดต่อกันด้วย Ethereum ETF สวนเทรนด์นะครับ มี 3 เจ้าซื้อเข้ามาจาก Fidelity Invesco แล้วก็ Grayscale รวมกันอยู่ที่ 32.2 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของขาขึ้นของเหรียญ Ethereum ก็เป็นได้Fear and Greed Index วันนี้อยู่ที่ 74 จากเมื่อวาน 71 สภาวะตลาดก็กลับมาเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่ช่วงนี้เนี่ยมีข่าวดีออกมาเพียบเลย มาอัปเดตงาน Bitcoin Conference 2025 วันที่ 2 ลุงปีเตอร์ชิฟก็ได้ขึ้นพูดนะครับ โดยแกบอกว่าการซื้อ Bitcoin ก็เหมือนกับการเล่นคาสิโน บางคนทำเงินได้ก็เพราะคนอื่นเสียเงิน และนั่นก็คือวิธีการทำงานของสกุลเงินดิจิตอลซึ่งไม่รู้ว่าแกจะพูดทำไมนะครับ เพราะคำพูดมากมายความหมายก็เท่าเดิม ทางอดัมแบ็ก co-founder แล้วก็ CEO ของ Blockstream ปล่อยกาวในงานนะครับ แกทำนายว่าอีก 5 ปีข้างหน้า Bitcoin จะแตะมูลค่า 1 ล้านดอลลาร์ในที่สุด และพวกเราเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงของ Early อีกด้วย มาดูข่าว macro ที่คิดว่ามีผลต่อตลาดกันสักนิดหนึ่งนะ นั่นก็คือศาลสหรัฐสั่งระงับมาตรการภาษี Liberation Day Tariff ของป๋าทรัมป์โดยตัดสินว่าทรัมป์เนี่ยใช้อำนาจเกินขอบเขตกฎหมายที่กำหนด ซึ่งก่อนหน้านี้ป๋าแกอ้างใช้กฎหมายว่าด้วยอำนาจเศรษฐกิจระหว่างประเทศในภาวะฉุกเฉินที่เรียกว่า International Emergency Economic Power Act ชื่อย่อก็คือ IEEPA เพื่อประกาศภาษีทั่วโลก โดยบอกว่าการขาดดุลการค้าขนาดใหญ่แล้วก็ต่อเนื่องรวมถึงการค้ายาเสพติดที่ชายแดนเนี่ยเป็นภัยคุกคามระดับพิเศษแล้วก็ไม่ปกตินะครับต่อความมั่นคงแล้วก็เศรษฐกิจของชาติ แต่ศาลบอกว่าการขาดดุลการค้าไม่ถือเป็นภัยคุกคามพิเศษและไม่ปกติตามที่กฎหมายกำหนดนะครับจึงไม่สามารถใช้ IEEPA เป็นฐานในการประกาศภาษีได้คำตัดสินของศาลในครั้งนี้นะครับทำให้ภาษีของป๋าทรัมป์ส่วนใหญ่ถูกระงับไป ไม่ว่าจะเป็นภาษีพื้นฐานที่เก็บจากทั่วโลก ภาษีที่เก็บจากจีนในอัตราที่สูง รวมถึงภาษีเกี่ยวกับเฟนทานิลที่เก็บจากจีน แคนาดา เม็กซิโก แต่ภาษีบางประเภทที่ใช้อำนาจภายใต้กฎหมายอื่น เช่นที่ใช้กับเหล็ก อลูมิเนียม แล้วก็รถยนต์เนี่ยไม่ครอบคลุมอยู่ในคำตัดสินในครั้งนี้นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่แล้วก็ข่าวดีสำหรับหลาย ๆ ประเทศนะครับที่ภาษีนำเข้าแล้วก็อื่น ๆ ที่ประกาศมาก่อนหน้านี้เนี่ยได้ถูกระงับไป ซึ่งในอนาคตตลาดจะไปในทิศทางไหนต่อก็ต้องมารอดูกัน มาดูข่าวคริปโตกันบ้างดีกว่า ซึ่งก็ใหญ่ไม่แพ้ของป๋าทรัมป์เลยนะครับ นั่นก็คือปากีสถานประกาศตั้ง Bitcoin Reserve อย่างเป็นทางการ ตามรอยสหรัฐมาติด ๆ นะครับ พร้อมเดินหน้ากำกับดูแลคริปโตอย่างเป็นมิตร ทางบิลบินซาคิบหัวหน้าสภาคริปโตเคอเรนซีของประเทศปากีประกาศในงาน Bitcoin 2025 ว่า วันนี้เป็นวันที่มีความหมายทางประวัติศาสตร์มาก และผมขอประกาศว่าประเทศของเรากำลังตั้ง Bitcoin Reserve ที่นำโดยรัฐบาลเอง และเราต้องขอขอบคุณเมกาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจในเรื่องนี้ แถมประเทศของเราเนี่ยกำลังนำนโยบายการกำกับดูแลที่เป็นมิตรต่อคริปโตมาใช้ อีกทั้งไม่กี่วันก่อนเราก็เพิ่งพูดไปเองว่าสภาคริปโตของปากีก็ได้เสนอโครงการที่จะใช้พลังงานส่วนเกินมาขุดบิตคอยน์แล้วก็นำไปเก็บเป็นคลังสำรองของชาติด้วย การประกาศครั้งนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในระดับประเทศเลยนะครับ เพราะสมัยก่อนถ้าใครจำได้ประเทศนี้เนี่ยประกาศชัดเจนว่าจะไม่ให้คริปโตถูกกฎหมาย มาวันนี้ก็เรียกได้ว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ คิดว่าคงได้รับแรงบันดาลใจมาจากอเมริกาที่หันมาเป็นมิตรต่อคริปโต อีกทั้งก่อนหน้านี้ทางปากีก็ได้พี่ซีผู้ร่วมก่อตั้ง Binance มานั่งเป็นที่ปรึกษาด้านกฎระเบียบคริปโตแล้วก็บล็อกเชน รวมถึงการนำสินทรัพย์ดิจิตอลมาใช้งานในประเทศ ทั้งนี้ก็ต้องมาติดตามข่าวกันนะครับว่าถัดไปจะเป็นคิวของประเทศไหนที่จะทำ Bitcoin Reserve ต่อ ตอนนี้บอกได้เลยว่า Bitcoin Adoption is beginning ข่าวต่อมาบริษัท GameStop มาแล้วนะครับ ประกาศเข้าซื้อ Bitcoin ครั้งแรก 4,710 เหรียญ มูลค่าประมาณ 500 ล้านดอลลาร์ หลังก่อนหน้านี้ช่วงมีนาคมบริษัทประกาศแผนที่จะซื้อ Bitcoin ในเอกสารที่ GameStop โพสต์บริษัทไม่ได้บอกต้นทุนหรือช่วงเวลาที่ซื้อนะครับ บอกแค่ว่าซื้อเท่าไหร่ แต่โชคชะตาก็เหมือนเล่นตลกนะ เพราะหลังจากประกาศซื้อ Bitcoin ปุ๊บหุ้น GameStop ก็ร่วงปั๊บนะครับ ปิดที่ 31.21 ดอลลาร์ และ Bitcoin ก็ร่วงเหมือนกันเมื่อวานตอนประกาศ ถ้าดูข้อมูลจากเว็บไซต์ bitcointreasury.net จะเห็นได้ว่าปัจจุบัน GameStop เป็นหมามืดตัวล่าสุดที่ซื้อ Bitcoin ขยับมาอยู่อันดับที่ 13 เรียบร้อยแล้ว อย่างที่เคยบอกไปนะครับ พอมีบริษัทที่เริ่มทำแล้วก็ประสบความสำเร็จ บริษัทอื่นๆ ก็จะเอาเป็นแบบอย่าง แล้วก็หันมาทำตามต่อๆกันไปเรื่อยๆทำให้ Bitcoin เนี่ยเกิดการพูดถึงแล้วก็ adoption ในวงกว้าง ถัดมาสั้นๆ มีข่าวว่า 21 Share ได้ยื่นเอกสารจดทะเบียน Spot Dogecoin ETF กับกลตอเมริกาเมื่อวานนี้ ซึ่งการยื่นครั้งนี้เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมจากรอบก่อนที่เคยยื่นไปตอนเดือนเมษายนนะ จากเอกสาร S-1 ที่ยื่นล่าสุดเนี่ยเป็นการขอเปิดตัว 21 Share Dogecoin ETF ซึ่งเป็น Spot Dogecoin ETF ที่ถือเหรียญ Doge จริง 100%นะครับ โดย Coinbase จะเป็นผู้ดูแลเหรียญและก็จะจดทะเบียนในตลาดของ NASDAQ โดยปัจจุบันบริษัทที่เคยยื่น Dogecoin ETF ไปก็จะมี Grayscale แล้วก็ Bitwise นะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาจาก SEC นะ ซึ่งอาจจะกินเวลานานถึง 240 วัน เพราะตอนนี้ SEC ยังไม่ได้พิจารณา Altcoin ETF ตัวไหนเลยนะครับ คิดว่าถ้าตัวแรกผ่านตัวที่ 2 3 4 ก็น่าจะไม่มีปัญหา และไม่แน่ Altcoin ETF อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับ ที่ทำให้ Altcoin Season ของพวกเรากลับมาได้นั่นเอง จบกันไปแล้วนะครับ กับข่าวที่นำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้คิดเห็นกันยังไง หรืออยากจะเสริมอะไรก็สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันด้านล่างได้ สุดท้ายอย่าลืมรัดเข็มขัดกันให้แน่นไว้ด้วยนะครับ จะได้เตรียมพร้อมกับสถานการณ์ของตลาดไม่ว่าจะขึ้นหรือลง และเช่นเคยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามรอบวันทันคริปโตไว้ด้วยจะได้ก้าวทันไปด้วยกันสำหรับวันนี้ปากีสถานมาแต่ลาไปก่อน สวัสดีครับ